สกรระดับอำเภอกุฉินารายณ์นำโดยนางสมปองสุริวานผอ.สกรระดับอำเภอกุฉินารายณ์ตั้งอยู่เลขที่ 100 หมู่ 13 ตำบลบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ มีพื้นที่รับผิดชอบ 12 ตำบล มีครูและบุคลากรทั้งหมด 30 คน ขอรายงานผลการดำเนินงานการจัดการเรียนรู้ การดำเนินงานตามแผนงานโครงการของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 บริบทอาคารสถานที่ สกรระดับอำเภอ สกรระดับตำบล สกรระดับตำบลกุดค้าว สกรระดับตำบลเหล่าใหญ่ สกรระดับตำบลนาโก สกรระดับตำบลจุมจัง สกรระดับตำบลหนองห้าง สกรระดับตำบลกุดว่า สกรระดับตำบลนาขาม สกรระดับตำบลเหล่าไฮงาม สกรระดับตำบลสมสะอาด สกรระดับตำบลแจนแลน สกรระดับตำบลสามขา สกรระดับตำบลบัวขาว ผลการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 1. ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา รวมถึงเด็กตกหล่น ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา Zero Dropout จำนวน 532 คน พบตัวตน 21 คน ไม่พบตัวตน 322 คน ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ 135 คน และศึกษาที่สกรระดับอำเภอ จำนวน 34 คน 2. จัดระบบวัดผลเทียบระดับการศึกษา และประเมินผลการศึกษา สกรระดับอำเภอกุฉินารายณ์ได้ดำเนินการประเมินเทียบระดับการศึกษาครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2568 จำนวน 2 ราย ประกอบด้วยระดับประถมศึกษา 1 ราย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 1 ราย ด้านการสร้างโอกาสเข้าถึงการเรียนรู้ เรียนทุกที่รู้ทุกเวลา ถ้าลุงวาย เรียนทุกที่รู้ทุกเวลา anywhere anytime อ่านได้ทุกที่เข้าถึงได้ทุกคน ด้านการยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ 1. สกร Learn to Earn สร้างงานสร้างรายได้ สกรระดับอำเภอกุฉินารายณ์ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาทักษะอาชีพของนักศึกษา และกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ให้กับนักศึกษา สามารถนำไปประกอบอาชีพและต่อยอดอาชีพของผู้เรียนได้ 2. DOLE ดูแล Safety Zone ได้ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจจราจร โครงการสุขภาพดีวิถีใหม่ห่างไกลโรค NCDs โครงการส่งเสริมการเรียนรู้สมุนไพรเพื่อสุขภาพเป็นต้น สกรระดับอำเภอกุฉินารายณ์ได้เข้ารับการประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ผ่านระดับดีปีที่ 1 และรางวัลสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ด้านการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต 1. โครงการแบ่งปันความรู้สู่ชุมชน ห้องสมุดประชาชนร่วมกับสกรระดับตำบล โดยมีกิจกรรมหมุนเวียนสื่อ กิจกรรม DIY ทำได้ให้เลย พวงมโหตรและเข็มกลัดจากผ้า 2. โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ห้องสมุดประชาชน ร่วมกับสกรระดับตำบล โดยมีกิจกรรมเติมสีแต้มฝัน กิจกรรม DIY ทำได้ให้เลย ริบบิ้นโบ และกิจกรรมตะกร้าความรู้ 3. โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ห้องสมุดเคลื่อนที่ ห้องสมุดประชาชนร่วมกับสกรระดับตำบลนาโก โดยมีกิจกรรมเติมสีแต้มฝัน กิจกรรม DIY ทำได้ให้เลย พวงมโหตรและกิจกรรมปิงโกหันษา 4. โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ร่วมกับสกรระดับตำบล ห้องสมุดประชาชนร่วมกับสกรระดับตำบล โดยมีกิจกรรมเติมสีแต้มฝัน กิจกรรม DIY ทำได้ให้เลย พวงมโหตรและริบบิ้นโบ กิจกรรมทายจากภาพ และกิจกรรมอ่านคำคล้องจอง 5. โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายในห้องสมุด โดยมีกิจกรรมแนะนำการใช้ห้องสมุด กิจกรรมยืมคืน กิจกรรมเติมสีแต้มฝัน และกิจกรรม DIY ทำได้ให้เลย ริบบิ้นโบ 6. การดำเนินงานโครงการ 70 พรรษา 70,000 เล่ม เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีกิจกรรมรับบริจาคหนังสือ จากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป และส่งมอบให้บ้านหนังสือชุมชน ปัจจุบันรับบริจาคหนังสือและส่งมอบให้บ้านหนังสือชุมชนทั้งหมด 199 เล่ม 7. การปรับเปลี่ยนเวลาทำการของห้องสมุดประชาชน ห้องสมุดประชาชนอำเภอกุชินารายณ์ดำเนินการดังนี้ ปรับเปลี่ยนเวลาเปิดปิดบริการเวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ผ่าน Facebook ห้องสมุดประชาชนอำเภอกุชินารายณ์และจัดทำป้ายติดหน้าห้องสมุด ทำหนังสือประชาสัมพันธ์แจ้งไปยังหน่วยงาน และนำเรื่องเข้าวาระประชุมหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการ กบอ.อำเภอกุชินารายณ์เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ทราบ 8. โครงการส่งเสริมการอ่านสร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนดำเนินการซื้อจัดหนังสือ สื่อ สิ่งพิมพ์ หรือสื่อดิจิทัลดังนี้ ดำเนินการประชุมคณะกรรมการห้องสมุดประชาชน จัดทำ Google Form เพื่อสำรวจความต้องการหนังสือ และคัดเลือกสื่อหนังสือ จัดหาและลงทะเบียน ประทับตรา ลงระบบเชื่อมโยงหนังสือ และนำหนังสือขึ้นชั้นเพื่อให้บริการ ด้านการจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ สูงค่าสูงวัยใส่ใจสุขภาพ ณ โรงเรียนร่มโพร่มไทรผู้สูงอายุตำบลนาโก และตำบลนาขาม อำเภอกุชินารายณ์ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะมูลฝอย บ้านแจนแลน หมู่ 3 ตำบลแจนแลน อำเภอกุชินารายณ์ กิจกรรมการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามรอยพ่ออยู่อย่างพอเพียง ณ ตำบลสามขา และตำบลจุมจัง อำเภอกุชินารายณ์ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมือง ณ ตำบลสามขา โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรระยะสั้น 30 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทำร่มผ้าขาวม้า ช่างติดตั้งระบบไฟฟ้าในอาคาร ช่างทาสี ช่างปูน การทอผ้าพื้นเมือง การสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก การทำเปลจากห่วงถุงเท้า โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรระยะสั้นไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรการทำพรมเช็ดเท้า การทำเข็มกลัดจากผ้า การทำผัดไทย การทำขนมต้ม การทำปลาร้าส่งเครื่อง การทำขนมชั้น การทำขนมเทียนแก้ว การทำขนมถั่วแปบ การทำไข่เค็มสมุนไพร การทำเหรียญโปรยทาน การทำน้ำยาล้างจาน การทำขนมทองม้วน กลุ่มเป้าหมายได้รับความรู้ สามารถนำความรู้ไปใช้ประกอบเป็นอาชีพเสริม เป็นแนวทางในการพัฒนาอาชีพของตนเองได้
ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุชินารายณ์มีนักศึกษาระดับประถมจำนวน 24 คน ระดับม.ต้นจำนวน 594 คน ระดับม.ปลายจำนวน 903 คน รวม 1,521 คน มีผู้จบหลักสูตรภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ระดับประถมจำนวน 9 คน ระดับม.ต้นจำนวน 63 คน ระดับม.ปลายจำนวน 91 คน รวม 163 คน คิดเป็นร้อยละ 10.71 ของนักศึกษาที่ลงทะเบียนทั้งหมด ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาครู และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจำนวน 27 โครงการดังนี้ โครงการค่ายเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมนักศึกษาสกรระดับอำเภอกุชินารายณ์ โครงการสถานศึกษาปลอดภัยสำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอกุชินารายณ์ โครงการเพศศึกษา นักศึกษาสกรระดับอำเภอกุชินารายณ์ โครงการพัฒนาทักษะอาชีพของนักศึกษาสกรระดับอำเภอกุชินารายณ์ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้การใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามรอยพ่ออยู่อย่างพอเพียง โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการพัฒนาทักษะวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการติดตามและเยี่ยมบ้านนักศึกษา โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ก่อนสอบปลายภาค โครงการแข่งขันกีฬาสกรเกมส์ กลุ่มจังหวัด โครงการแข่งขันกีฬาสกรเกมส์ ภาคอีสาน โครงการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจจราจร โครงการส่งเสริมการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการโครงงาน โครงการสุขภาพดีวิถีใหม่ ห่างไกลโรค NCDs โครงการส่งเสริมการเรียนรู้การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้สมุนไพรเพื่อสุขภาพ โครงการเสริมสร้างการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนสอบ NNET โครงการพัฒนาทักษะวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการมหกรรมวิชาการ เปิดบ้านแห่งการเรียนรู้ กาฬสินธุ์สร้างปัญญา ฮ่วมเฮียนฮ่วมฮู้ กาฬสินธุ์รักการอ่าน โครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดสกรกาฬสินธุ์เกมส์ ครั้งที่ 2 ประจำปี 2568 โครงการอบรมครูในการจัดทำสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ โครงการขยายผลอบรมครูแนะแนว โครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการทำประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการใช้ AI เพื่อพัฒนางานวิจัยในชั้นเรียน สกรระดับอำเภอกุฉินารายณ์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ